เอาหลบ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 เลย
เฮ้ยมันใช้ปืนไฟ
โคตรโกงอ่ะแต่ก็แตกนะเพื่อนเรา
เฮ้ยพี่เอิร์ธก็ใช้ปืนไฟนี่นะ
เอ้ยเอ้ยหลบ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 บึ้มดับเลยหลบเฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตอนนี้คณะเอิร์ธก็กำลังจะไปเล่นเกม Roblox นะคะเล่นเกม
เกมนี้
อาจารย์เกมนี้แหละ จะเล่นเกมนี้ ไม่เอาสีน้ำเงิน มีคนเดียวมาแล้ว
เฮ้ยได้ปืนรัวพอดีเลย
ได้ปืนรัวพอดี ก็มีเพื่อนเข้ามา ช่วยและมา3 คนแต่สีแดง เสือกมา4 คน
อ๋อตาย
ยิงมามาเดี๋ยวแตกหนึ่ง
ตาย
หลบ เอาหลบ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 เลย
เฮ้ยมันใช้ปืนไฟ
โคตรโกงอ่ะแต่ก็แตกนะเพื่อนเรา
เฮ้ยพี่เอิร์ธก็ใช้ปืนไฟนี่นะ
เอ้ยหลบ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 บึ้มดับเลยหลบเฮ้ย น่าจะเพิ่มหัวนะก็เพิ่มเอ้ยนะ ไปเอ้ยระวังเลยเอ้ยเดี๋ยวหลบเอ้ยหลบไปครับหลบเอ้ยยมดีได้เลย แล้วไอ้โหหลบหลบเอ้ย ไปได้เดี๋ยวใครยิงใครยิง ตายฮะมันข้างบนก่อนเออกูเลยไป โดดหลบโดดหลบเอ้ยโดดหลบไอ้ยิงยิง
มันก็ตายพี่เอิร์ธก็ตาย
ไปยิงยิงไปยิงจริงๆโอ้คนไปเออ ย่า ไอ้ยิงต่อยไปหมดเลยว้ายจะ หลบแล้วหลบแล้วมันหลบเพีย
เออข้างล่างลืมเห็นไม่เห็น
เพื่อ ข้างหลัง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  จริงยิงไอ้
ไอ้นี่ทำไมกินยังวะ
สงสัยมันเล่นเกมนี้มันจนชินแล้ว
นี่หัวแตก
ยิงยิงยิงไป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  อะไรไป
โอ้โอ้ย
มันตั้งตัวมันปืนดูต่างหากกงเกิน ไอ้หลบยิงเอาอะไรไม่ได้ปืนไฟแล้วปืนไฟแล้ว มันก็ตายไปด้วยฮ่า
ไม่ถนัดสไนอะ
ทำไมนั่นน่ะ
โอ้
โอ้โห โหดเกินใครมันจะรอดเนี่ย ห้องรวมคนมาหาโหดนี่นะคือแตกหนึ่งแตกหนึ่งเอ้ยไม่โดนหลบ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 แฮไม่โดนนะ
แตก
ข้างล่างจะมีไหมโอ้โหหลบอีกแล้วหลบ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 เรียบร้อย
อ้าวมันก็ตาย
แต่พี่เอิร์ธได้ก่อนพี่เอิร์ธได้จัดการก่อนค่ะ
เฮ้ย หมัดไฟวะ
เมื่อคือจะมาดูแซงเป็นอันดับ2ให้ได้ ไม่อันดับ3ก็ได้เอาแบบยิงเอาหมัดไฟมากันไอ้ เบื่อไปไป ไปไปอะไร
หมัดเหี้ย
หมัดเลยวันนี้ มาแล้วมาแล้วเอามาเอาไปไปไปหลบเอาโดดหลบไปไปเฮ้ยหลบเลย หลบ หลบมังละเอ้ยไม่มีทางโดนเฮ้ยไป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 แล้วก็ รู้สึกอะไรไม่เดี๋ยวไปหนึ่งคนเกลือ
กว่าจะโชคมันตายไอ้เหี้ย มาได้
มาไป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 อ๋อหลบมันมีทางครับ มันไวจังวะ
ขอบคุณให้แน่
24 ครั้งเหรอโอ้โห
เฮ้ยแต่พี่ก็ฆ่ามันตาย
โหดเกิน โอ้โหมีคนจะได้เป็น20ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เดินไม่กินหลบหลบหลบไปหลบหลบหลบ หลบหลบแล้วก็หลบหลบข้างหลัง ข้างบน แบบนี้เพื่อนไม่ถนัดแต่แมปอื่นโคตรถนัด เพราะว่ามันแบบนั้นมีการซ่อนตัวได้หลบหลบอันนี้ปืนโคตรแรง
เฮ้ย
ปืนมันแรงก็มันเป็นปืนเทคโนโลยี ปืนเทคโนโลยีมันเป็นปืนแหละ
โอ้
แต่
หลบช้าเกินไป
เฮ้ย เกิดชาติจะมาก่อนนะไอ้ เอาไป เกิดมันกับดักกับดักคือกับดักชัวร์ๆนี่มันมีกับดักที่ข้างล่างมันมีกับดัก นี่กับดักจริงๆเฮ้ยร้อนมันกัดกันมีคนวางกับดักนะ กับดักนี่ก็คือฆ่า เออ ไม่ตายอ่ะโอ้โหไอ้ไม่มีทางโดน โอ้ยแพ้
หมดเวลาก่อน